สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ วันนี้เราก็พบกันนะคะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริวงศ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้ค่ะ ดัชนี rebound ตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ โดยเช้าวันนี้ค่ะ ครึ่งเช้าดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหกจุดแปดเก้า จุด เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดหกหก จุด หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายนะคะ สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้าจุดสามห้า ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท เอ ไอ Energy จำกัดมหาชนหรือ เอ ไอ นะคะ ราคาหุ้นวันนี้นะคะ ตอนเช้าภาคเช้าก็แรงนะคะ ขณะที่ภาคบ่ายยังแรงต่อเนื่องค่ะ สำหรับ AIE นะคะ ก็เป็นผู้ประกอบธุรกิจผลิตจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซล น้ำมันปาล์มโอเลอีนนะคะ ผ่านกรรมวิธีภายใต้ตราสินค้า พาโมล่าค่ะ ซึ่งผลิตจากน้ำมันปาล์มดิบนะคะ ด้วยกระบวนการกลั่นและผลิตที่เป็นระบบต่อเนื่อง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ รวมไปถึงผลผลิตผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มดิบค่ะ น้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ไม่แยกไข กรดไขมันปาล์ม ไขมันปาล์มบริสุทธิ์ และกลีเซอรีนดิบนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกลีเซอรีน เช่นกลีเซอรีนบริสุทธิ์ด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ บริษัทก็ยังมีรายได้จากการรับจ้างผลิตและซึ่งเกิดจากการบริการการกลั่นน้ำมันดิบให้กับผู้ประกอบการในธุรกิจไบโอดีเซลนะคะ และธุรกิจน้ำมันบริโภคอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้น้ำมันปาล์มดิบที่บริษัทนำมาใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าเพื่อจำหน่าย ต้องผ่านการคัดสรรเป็นคุณภาพอย่างดีนะคะ ด้วยการคัดเลือกผู้จำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบที่สกัดน้ำมันปาล์มจากผลปาล์มคุณภาพค่ะเพื่อนำมาผ่านกระบวนการกลั่นด้วยระบบสุญญากาศ ให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและเป็นไปตามมาตรฐานที่หน่วยงานราชการกำหนดนั่นเองนะคะ ไตรมาสสองที่ผ่านมานะคะ ทับหกห้าที่ผ่านมานี้ค่ะ AIE ก็มีกำไรสุทธิ สี่สิบหกจุดศูนย์แปด ล้านบาทนะคะ กำไรสุทธิต่อหุ้น ศูนย์จุดศูนย์สามห้า บาทค่ะ เทียบกับช่วงระยะเดียวกันปีก่อนมีกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้าหก ล้านบาท กำไรสุทธิต่อหุ้น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้า บาทค่ะ AIE ระบุนะคะว่ากำไรสุทธิลดลง สามสิบเก้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สอง นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ก็มีสาเหตุหลักมาจากปริมาณการขายของบริษัทที่มีการปรับตัวลดลงนะคะ จากมาตรการของภาครัฐที่มีมติให้ปรับลดสัดส่วนผสมน้ำมันไบโอดีเซลค่ะ ประกอบกับราคาวัตถุดิบมีราคาการปรับตัวสูงขึ้นตามราคาตลาดต่างประเทศด้วยนะคะ ทำให้ต้นทุนของบริษัทปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะบ่ายนี้นะคะ ราคาหุ้น AIE นะคะ ก็ยังถือว่า ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างร้อนแรงต่อค่ะ ก็ต้องมาดูนะคะ สิ้นวันนี้ AIE นั้นจะปิดอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดค่ะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ฝากติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE dot com และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และเช่นเคยนะคะ รับชมย้อนหลังได้ค่ะที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ วันนี้ดิฉันอนุภาสิริรวมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ